โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เตือนแรงหมอปลายพรายกระซิบ ผ่าดวงสยองครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เตือนเรื่องการเมือง เรื่องภัยพิบัติสุดน่ากลัวที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ เตือนแรงหมอปลายพรายกระซิบ ผ่าดวงสยองครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำนายไว้สารพัด ล้วนแต่สยองทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเตือนคนไทยให้ระวังเรื่องภัยพิบัติ เตรียมผวาโรคใหม่ จนถึงล่าสุดกับคำเตือนเรื่องมนุษย์ต่างดาว และภาพบิดเบี้ยวของอนาคตการเมืองไทย หมอปลายพรายกระซิบเปิดใจให้สัมภาษณ์ในรายการดัง ชี้ชะตาบ้านเมืองครึ่งปีหลัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามนิมิตท่านยม ทิมพิธาจะพลาดเก้าอี้นายก เตือนทักษิณกลับไทยอันตราย อุ๊งอิ๊งแพทองธารไม่มีทางได้เป็นนายก จับตาตัวละครลับ นายกใหม่เป็นคนนอก และมีโอกาสรัฐประหารไม่เลิก เมื่อถามว่ายืนยันคำเดิมไหมว่าทิมพิธาจะไม่ใช่นายกคนที่สามสิบ หมอปลายตอบว่าไม่เห็นค่ะ แต่เขาอยู่ในใจของใครหลายๆคน สื่อต่างชาติก็คือเขา แต่ในประเทศไทยด้วยกฎหมายก็ไม่เห็นว่าจะได้เป็น แต่ไม่ได้เห็นใส่ชุดที่สมควร อยากให้คุณทิมระวังตัวเยอะๆ คนใกล้ตัวจะทำให้เสียกันทั้งหมด คนในกลุ่มที่เป็นสสนี่แหละต้องระวังคำพูด กิริยาทุกอย่าง ระวังให้มากๆเลย จะโดนกฎหมายจัดการ ก็คือปัจจัยคุณทิมไม่ได้อยู่ที่ตัวท่านคนเดียว แต่อาจจะมีคนข้างหลังที่จะทำให้ท่านถูกสอยอย่างถาวร แต่คำว่าลี้ภัยยังไม่เห็นค่ะ ยังสู้อยู่ ใน สามถึงห้า ปี ยังเห็นคุณทิมอยู่ในประเทศไทย เท่าที่จำได้คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด จะมีบทบาทสำคัญ ช่วงนั้นดูเป็นดวงที่แรงและแข็ง แต่กลับมาดูในช่วงนี้ มันเปลี่ยน ตั้งแต่ปลายเดือนพฤษภาคม มันเปลี่ยนกลับข้าง กลายเป็นว่า คนเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ทั้งหญิงชาย ถอยแล้วปลอดภัย แต่ว่าคนในบ้านยังอยู่ดี และมีอาหารอุดมสมบูรณ์ เมื่อถามว่าท่านยมกระซิบไหมว่าใครคือนายกคนต่อไป หมอปลายตอบ คนที่นั่งตำแหน่งนายกคงไม่ใช่คนที่เราคิดกันไว้ทั้งหมด ไม่ใช่คนที่คาดกันไว้ เช่นพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ หนูมองว่าท่านจะถอย แต่จะคุมหลายอย่างเอาไว้ ทุกคนก็ยังเกรงใจมากๆ อยู่เบื้องหลังดีกว่า ท่านยมบอกว่านายกคนต่อไปจะมีอายุ หกสิบ ปลาย หรือ เจ็ดสิบ ประมาณนี้ และไม่ใช่สส เมื่อถามว่าแปลว่าเราจะได้นายกคนนอกไม่ทราบว่ามาจากวงการไหน หมอปลายตอบ เป็นคนในเครื่องแบบอยู่หลายปีเลยถ้าดูณตอนนี้จะอยู่ค่อนข้างครบเทอมและยังมองไม่เห็นว่าหลังจากนั้นจะมีการเลือกตั้งใหม่แต่จะเห็นหลังจากที่คนออกมาเต็มถนนแล้วหลังจากนั้นทุกอย่างจะชัดเจนมากขึ้นมันคือจุดเปลี่ยนหลักที่จะเปลี่ยนแปลงอยากให้ทุกคนใจเย็นมากๆทำทุกอย่างไปตามกฎหมายและใช้สติปัญญาในการต่อสู้ดีกว่าใช้อาวุธมันคือคำเตือนแม้มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้น เมื่อถามว่าจะมีรถถังออกมายึดสื่อปิดสี่แยกจะมีวิธีนี้ไหม หมอปลายตอบ ถ้าถามเพื่อป้องกันมีเยอะค่ะโอกาสชนวนคือผู้หญิงวัยรุ่นผมยาวประมาณหน้าอกกลุ่มคนลักษณะแบบนี้อารมณ์แรงสู้จริงหลังจากนั้นจะมีผู้ชายออกมาพร้อมอุปกรณ์เมื่อไรที่มีอุปกรณ์เมื่อนั้นจะเกิดเหตุแต่ว่ามันไม่ใช่แค่คนไทยมันดันมีต่างชาติเข้ามาปนด้วย แต่ต่างชาติไม่ได้เข้ามาเพื่อเป็นกำลังสนับสนุนหรือนายทุนหนูมองว่าเขามาเพราะเป็นสื่อและเขาเห็นกระจายข่าวออกไปมองเลยว่ามวลรวมยังไงก็ไม่คุ้มฝ่ายรัฐบาลที่ขึ้นก็ไม่คุ้ม เมื่อถามว่าคนไทยจะหลุดพ้นจากวงจรอุบาทนี้ได้อย่างไร หมอปลายตอบ พื้นฐานของประเทศเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นมันก็จะวนในลูปนี้ไปค่อนข้างนานจนกว่าจะมีการเปลี่ยนชื่อประเทศเปลี่ยนเมืองหลวงเพื่อเปลี่ยนดวง เมื่อถามว่าคุณทักษิณชินวัตรจะได้กลับประเทศไทยจริงไหม หมอปลายตอบ ท่านยมพูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับแต่จะอยู่ใกล้ๆนี้หรืออยู่ที่ไหนเปลี่ยนใจได้นะพยายามมากๆที่จะกลับแต่ถ้าเข้ามาก็เข้ามาแบบลับๆแล้วถึงจะประกาศทุกครั้งท่านยมเตือนเลยว่ารักษาชีวิตตัวเองดีกว่ายอมเสียสัจจะเถอะเพื่อชีวิตตัวเองในครอบครัวจะปลอดภัยกว่าถ้าไม่กลับช่วงนี้รออีก สองถึงสาม ปีปลอดภัยกว่ากลับมาแบบพิเศษ เมื่อถามว่าอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรมีสิทธิ์เป็นนายกไหม หมอปลายตอบไม่มีและก็ไม่ควร เมื่อถามว่าตุลาคมมีดาวย้ายใหญ่วงรอบของเดือนตุลาคมจะอันตรายจริงไหม หมอปลายตอบพฤศจิกายนอันตรายกว่าตุลาคมแค่คุนึกถึงไฟขอนไม้มารวมกันประธานสภาเอาไม้มารวมแล้วสักพักหนึ่งเริ่มเอาไม้ขีดโยนพอเริ่มมีนายกปุ๊บทีนี้ไฟกระพือหลังจากนั้นไฟลามเสร็จงานใหญ่เลย ถามว่าเร็วๆนี้มีสัญญาณเตือนภัยพิบัติอีกไหม หมอปลายตอบ ท่านยมเคยเตือนมานานแล้ว เรื่องแผ่นดินไหว เขื่อนแตก ภูเขาไฟที่ไม่แอคทีฟมานานแล้วในประเทศไทย ภูเขาไฟที่จะสร้างรอยแยกใหญ่แถวแดนปลาดิบ รอยแยกตัวนี้จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ เป็นสิ่งที่ต้องระวังมากๆ ทั้งเอเชีย รอยเลื่อนเดิมแยกกว้างขึ้น ความกว้างนี้มันคือสัญญาณของอนาคตที่เรียกกันว่าโลกแตก ท่านยมยังเตือนแผ่นดินไหวระวังตึกถล่มในจังหวัดที่มีชื่อท่องเที่ยว จังหวัดที่มีประวัติศาสตร์ เห็นป่าไม้ควันขโมง ไฟเต็มเมือง เมื่อถามว่าขนลุกเลยนะ ท่านยมเห็นไฟลุกเต็มเมือง หมอปลายตอบ หนูพูดมาตลอดทั้งปี ปีนี้คือกระต่ายไฟ กระต่ายทอด ไม่ใช่กระต่ายทอง จะมีไฟในกรุงเทพ ใจกลางที่เดิม ที่นักท่องเที่ยวมาเยอะๆ ประวัติศาสตร์เดิมๆ แต่รอบนี้หนักและรุนแรง รอบที่แล้วยังมีผู้ใหญ่มากกว่า ซึ่งรักลูกและครอบครัว แต่รอบนี้มีแต่ความฮึกเหิม มันเป็นพลังที่จบในรุ่นเรา อยากให้มันซอฟต์ที่สุด อยากให้แก้จากต้นเหตุ ขอร้องว่าไม่ให้เกิด ที่เราพูดกัน ขอให้ทุกคนเก็บไว้ในใจ ใครอยากด่าก็ด่า แต่อยากให้จำคำพูดเอาไว้ แล้วเตือนสติว่าโมโหขึ้นเมื่อไร ให้เก็บไว้ในใจ หรือใช้วิธีประนีประนอมที่สุดเท่านั้นพอ ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูล คำทำนายโดยหมอปลายพรายกระซิบมาณที่นี้ และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟัง ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ